สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ห่อมปูนบ่
แม่นฮะ
หน้า
บ้านนี้
อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับนี่ น้ำท่วมถนนแล้ว นี่เบิ่งบรรยากาศนี่ตอนนี้กำลังใส่หมอง โอ้ได้บ่น้อมอง ตอนนี้เฮาสิลุยน้ำไปเลยครับนี่ครับ ลุยน้ำ ฟาดน้ำไหม เตรียม ปุ่นน้ำท่วมเขาเบิดล่ะ ตอนนี้สิลุยน้ำไปเลยวันต่อไป อุ้ยน้ำเลิกไปไหนแล้วนี่
ยังบ่ฮอดครึ่งโลครับ
วาย โอ้โห ลุยน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เออถ้ามาหลายคนนี่ไปบ่ได้เลยนี่ อ้าว เบิ่งน้ำครับพี่น้อง เอา นี่ครับ เลิกบันไดละเตรียม
ยังบ่ฮอดครึ่งโล
โอ้ กลางทางอยู่หมองไหนเนาะบัดเนาะ
นี่นะ
นี่หมานบ่ บ่ เอาน้ำมันหอดใส่แน่นี่
ที่กัน
โอ้ยเอา เบิ่งครับพี่น้อง มันเลิกแห้งบ่
และสวัสดี
โอ้ยบ่กล้าไปที่สัน ถอย ถอยครับพี่น้องถอย เลิกเลยนี่เด้อ ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องมาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมครับพี่น้อง ว่าสิลงไปมูน ไปบ่ได้ดอกเพราะว่าน้ำล้นมาแล้วนะครับล้นถีบมาแล้วนี่ น้ำเครื่องล้อครับ บ่กล้าครับ บ่กล้าไปครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ เป็นแต่ที่ต้นเข่าเพิ่นเนาะ ตอนนี้กำลังใส่หม่องครับนี่หม่อง ตอนนี้ก็แม่นบ่ม่องเจ้าของบ่ โอ้โห มองนี่เลิกว่าสันไปบ่ได้บ่กล้าไปครับใจบ่ถึง
นั่นเดี๋ยวก่อน ป้า
ฮะ
อันนี้ป้าบอก
ปลาบ่อน
ป้า มองเขา
โอ้ นี่ใส่หม่องอยู่น้ำถนนเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ คือสิถอยครับพี่น้องถอย บ่กล้าไป นี่คือบรรยากาศอยู่ไสก็เตี้ยม ห่อมปูน น้ำมาหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตำบลหนองอึ่งครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมครับ น้ำขึ้นหลายครับพี่น้องครับ ดีที่ฝนบ่ตกนะนี่มื้อนี้ มื้อวานนี่ใส่มายางคักเลย ทางเส้นนี้ก็ลงไปมูลครับพุ่น ลงไปมูล เพิ่นว่าไปได้อยู่แต่ว่าบ่กล้าไปครับ สิถอยครับพี่น้อง เอา พบพ้อกันส่ำนี้ก่อนครับผม